สวัสดีครับ ผมมะดันบวดระเบิดโบดนะครับ มากับทีมงานมานี่เข้ากับเออซุ่มอึดเวียกนะครับกับสิพากันไป หาคอนเทนต์ทำกันนะครับบ่แม่นนะบ่แม่นคอนเทนต์เราจะพากันไปหาซีดเบสนะครับ ไปทุ่งนาคนนั้นไปทุ่งนาคนนี้นะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นทีมงานเลยครับมา
เราต้องไปซื้อเหยื่อก่อนนะครับวันนี้เราซื้อเหยื่อ
ซื้อตะกร้อก่อนซื้อตะกร้อก่อน
ซื้อตะกร้อ
ขนาดขาเจ็บนะครับ นะครับเราก็มาแวะร้านนะครับ แวะร้านเหยื่อแวะร้านเหยื่อ
เรื่องเหยื่อ แล้วพี่ดังตักตกกบไหม
เออ เข้ากระสิไป โคกหนองนานะครับ มันโคกหนองนาของพี่เพ่นเออเป็นพี่สาวเนี่ยแหละ แกเป็นโครงการของโคกหนองนานะครับ แต่ชื่อชื่อของแกก็คือโคกปันสุขโมเดลนะครับ ก็จะขึ้นเพจให้ดูนะครับ แต่คลิปนี้ก็คือแบบเอาไร้สาระก่อนนะครับ แบบที่เป็นสาระค่อยตามมาทีหลัง จะเป็นไผ่โทรมาบรู้เรื่องบรู้ล้ำเวลา โหลเออไปได้เพื่อน ตอนนี้เขากำลัง มาแวะซื้อเหยื่อไปตกปลาเพราะว่าแกมีสระและแกบอกว่ามีปลาข้อง่ายมีปลาหลายมาเถอะครับโคกแก แล้วเขาก็สิไป ซิดเบส ไปดูกันว่าโคกหนองนาแกเป็นแบบไหนนะครับโคกปันโคกปันสุขโมเดลนะครับ นะครับ ไปติดตามรับชมว่ามันสิม่วนอยู่บ่มันสิเป็นจังไดแน่นะครับ ไปครับ นี่ก็คือเส้นทางธรรมชาติการไปโคกหนองนาของพี่เพชรนะครับโคกปันสุขเรานะครับ มันกับไม่ได้แบบทุรกันดารมากครับเขาก็มีทางคอนกรีต
มีทางคอนกรีต
เรามีทางคอนกรีตนะครับ นี่ ไปครับแล้วก็ไปข้างแห้งต่อนะครับ
เดี๋ยวนะฝนตกตอนแรกนี่มาหาเออแถวนี้เลย
ก็คือวันนี้ฝนตกครับมันเลยแฉะหน่อย โอเคครับเราลงไปสำรวจกัน เอาเลยครับก็จะเป็น <laughs> คนเฝ้าสวนนะครับ อันนี้พี่แจ็คกับพี่สุทัศน์นะครับ พี่แจ็คนี่ก็จะเป็นเจ้าของนะครับเจ้าของโคกหนองนาครับโคกปันสุข
เชิญครับเชิญ
อันนี้ก็พี่สุทัศน์นะครับ
เออมามาเป็นลูกน้อง
เออมาเป็นลูกน้อง เล่าข่าวเนี่ยพี่ว่ามีบ่เล่าข่าว
ไปซื้ออยู่ไปซื้อ
อ๋อ นะครับตอนนี้ก็ฮอดโคกหนองนาของพี่เพนแล้วเนาะชื่อโคกปันสุขโมเดลนะครับอ่า แต่แกก็โอ พื้นที่ประมาณสิบไร่นะครับแต่เข้าโครงการอ่ะหนึ่งเอ่อสี่ไร่ไอ้สามไร่เออแกก็สิบ มีสระนะครับสระสองหน่วยแล้วก็ตรงพุ้นก็สระ เอ่อหน้าคอกเฮ็ดนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับแล้วก็เป็นแปลงพักนะครับฝั่งนั้นฝั่งข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็น ดอกดาวเรือง ไปเมืองดอกดาวเรือง อุ้ย เคยเห็นบ่ดอกดาวเรือง อันนี้ครับดอกดาวเรืองนะครับแกปลูกเพราะว่าแกร้อยพวงมาลัยนะครับแทรกกลางด้วยนะครับต้นหอม เป็นระบบเอ่อน่าจะเป็นระบบน้ำหยด คือ เปิดวาล์วเดียวแล้วมันสิเป็นน้ำหยดหมดเลยนะถ้าที่ผมสันนิษฐานนะครับ อันนี้ถ้าใครรู้ก็ให้ข้อมูลด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงดาวเรืองหมดนะครับ อันนี้ก็น่าสิเป็นแปลงหญ้านะครับก็ท่อ พี วี ซี แปลงนี้ก็ เป็นดาวเรืองนะครับดาวเรืองเมื่อทั้งแปลงแต่อันนี้น่าสิเก็บบ่ทันครับน่าสิเก็บบ่ทันคือ น่าสิยากยากเรายากเวียกนะครับอันนี้ก็เป็นสระ ที่คุดนะครับคุดเป็นชั้นนะครับอันนี้ผมก็บ่รู้เรื่อง บ้านใดแต่ก็เป็นน้ำอยู่ทันแล้วก็มีเอ่อ มีตอไม้เอาไว้นั่งเล่นนะครับคือคือแต่งสวนไปแล้วก็คุมด้วยหญ้าฟางมีมะม่วง สีดา โกโก้ยโกโก้ยเขาเอิ้นโกโก้ยนะครับภาษาผู้ใดโกโก้ยหรือต้นกล้วยนั่นเองนะครับเขาเรียกโกโก้ย นี่เรามาถาม นักล่าของเรา เฮ้ยดอม เป็นยังไงคืออยู่ป่ะ
อาจจะ แต่ว่ามีแต่ประขวดต้องใช้
เอา ถือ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 คือคือเออให้มันคือนะอันนี้นักล่าของเรานะครับ
มันอาจจะต้องใช้ไส้เดือนครับ ในการล่าเพราะมันเป็นปลาช่อน
เพราะว่ามัน อ่ามันกินมันกินมันกินเนื้อเออมันเป็นสัตว์กินเนื้อ
อ่าปลาช่อน ใช่ใช่ครับมันมันไม่ใช่ปลากินลำ
อ่า
อืม
เอาใบมะเอาใบมะสีดาให้มันกินได้ปะ
<laughs> พี่ก็พูดไป
อ๋อมันเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ
มันไม่ใช่สัตว์กินพืช
ไหนๆเราเดินไปสำรวจสระนั้นไปเลยมันมีไหม นี่ครับแกก็สิมีแบบเป็นคอนไม้ ตั้งแบบ ริมสระ อันนี้ก็คุมด้วยผมก็บ่รู้คือกันนะครับว่าเออเป็นอย่างต้องเออเอาอันนี้คุมเพราะว่า ผมไม่ถนัดทางนี้ครับก็สิมี กุกกุ้ย ภาษาผู้ใดเขาเอิ้นกุกกล้วยนะครับต้นกล้วย
คือกว่า สารที่ทรงคือกว่า
อันนี้เขาขุดไว้เห็นอย่างคือเป็นแบบนี้แบบนี้ อ๋อคลองไส้ไก่เออที่เขาเรียกว่าคลองไส้ไก่บอก อันนี้ก็เป็นกกไผ่เนาะก็สิมีกกไผ่แน่ อันนี้ก็เป็นไผ่ ตะไคร้นะครับกล้วยส่วนมากสิเป็นกล้วยหลาย อ๋ออันนี้ที่เขาเรียกว่าคลองไส้ไก่นะครับเขาจะขุดเป็นแบบนี้นี่คือคลองไส้ไก่ น่าจะขุดรอบ แต่ เออสระนี่คือดอม แล้วก็มีกระชังนะครับแกทำกระชังน่าจะเอาไว้เลี้ยงปลา แต่สระนี่คือกว่า
จริงๆจะทำเป็นเบ็ดซิกเอา
นี่ปลูกตะไคร้ไว้นี่ก็คือกันกันอะไรนะกันดินทรุด
กันรถกัน แล้วกัน
เออกันดินเลื่อนกันอะไรไป นะครับแกก็จะไปแบ่ง แบ่งคูคลอง โอ้แต่ว่าสระนี้ดูเป็นตะมีป่าเพราะอุดมสมบูรณ์นะ เออมาสระนี้กะ
ไม่ได้เหมานำ
สระนี้กันนะสิแบบขุดใหม่นะสิขุดใหม่ตามโครงการของเขานะครับ สระนี้นะสิเป็นสระเก้าสระนี่แหละที่ควายตกน้ำตายเลย
เนี่ย
<laughs> น่าสิเป็นสระนี่แหละ
เดี๋ยวเราเข้ามาก็ตายแล้ว
ดอมได้มาอยู่ตอนนะ
ฮะเราเป็นคนเอาขึ้น
สระนี่แหละตกตาย
เออช่วงนี้แหละช่วงว่าแต่ก่อนเป็นนี่
แต่ว่า เออแต่ว่าถ้าถ้าฝนบ่ตกนะครับถ้าฝนบ่ตกถ้ามันอย่างคือมองนี่เป็นแต่ว่านั่งปิกนิกเลย มี ต้นสำสานะครับกอไผ่เหล่าเห็ดคันเบ็ด แล้วก็มาดูบรรยากาศมุมกว้าง ก็คือยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง คักนะครับ ก็คือแก่กับเห็ดกับ แฟนแก่เนาะ อ่านี่ที่เขาขุดคลองไส้ไก่นะครับ พื้นที่สิบไร่นะครับแต่ว่าทำแค่สี่ไร่ อุ้ย ลมปองครับลมปองเมื่อกี้ลมปอง นี่คลองไส้ไก่ อันนั้นเป็นควาย เราซื้อมาเลี้ยงใหม่ ควายตัวแรกตกน้ำตาย ก็คือมาถ่ายคร่าวๆมาดูแต่มีแบบถ่ายแบบจริงจังที่มีสาระมากหลายกว่านี้อ่ะเออ เพราะผมก็ไม่ต้องถามคนที่รู้นะครับผมบ่ค่อยรู้ ก็คือแกมีคอกเห็ดนะเดี๋ยวพาไปเมืองคอกเห็ด เห็ดนี่ก็เป็นพวกเห็ดขาวนะจะเป็นเห็ดขาวเห็ดนางฟ้ามั้ง ครับถ้าไผสนใจ เยอะเลี้ยงเห็ดอยาก ทำคอกเห็ดหรืออะไรครับ เพื่อนผมนะครับเอ่อขายหัวเชื้อเห็ดนะเป็นก้อนเดี๋ยวเรื่องราคาเรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะไปสอบถามให้แล้วก็ขึ้นราคาให้นะครับ นี่มาเมืองคอกเห็ด อย่าลืมนะครับเห็ดเห็ดก้อนนะเห็ดก้อน เห็ดก้อนนะครับย้ำเห็ดก้อนถ้าใครสนใจผมมีเพื่อน ที่จำหน่ายขายเห็ดก้อน นะครับเขาเอิ้นว่าเห็ดยังพี่ เห็ดขาวเห็ดนางฟ้า ฮะ
เห็ดงอนขาวกับเห็ดนางฟ้า
เห็ดงอนขาวกับเห็ดนางฟ้าเออมาวันนี้มาถามผู้รู้ไอ้วัดมา อันนี้พี่วัดเออพี่ชายผมแกกับเห็ดโคกหนองนาคือกันครับก็แกก็กำลังเห็ดมาอธิบายเรื่องเห็ด
โอ้อันนี้เห็ดขอนขาวครับ
นี่อันนี้คือเห็ดเห็ดอย่างนะ
เห็ดขอนขาว
เห็ดคอนคอนขาว
ขอนขาวพอ
คอนขาว
พอเห็ดไอ้มันเดินเชื้อเต็มถุงเราก็จะมาเปิดปาก
อ่า
ปากถุงเอาไว้แล้วก็จะ
เปิดปากแบบนี้
อ่าเปิดเปิดจุกนี่ออกแล้วก็เรามาดูที่มันที่มันได้ผลผลิตแล้วเนี่ยเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นแล้วก็เก็บอืมก็ได้วันละ
ครับ นี่ครับ อ๋อ อันนี้คือเชื้อเห็ดนะครับ
เจอเห็ด
อันนี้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 เนี่ย
อันนี้พร้อมเก็บได้เลยพวกนี้เก็บได้เลย
นี่นี่นี่ครับนี่คือเห็ดคอนขาวนะครับมันก็สิเป็นแบบนี้ก็คือมันเป็นเชื้อเห็ดในดินแม่นวะพี่
ถ้าเรา อ่า
ที่เขาผสมกับดินมาเป็นเชื้อเห็ดอ่ะ
ที่เขาผสมอาหาร
มาก็จะเป็นแบบนี้ครับไปไปพี่เจ้านำเข้าไปเมือง
เสร็จสับ เราก็รดน้ำแล้วก็ตัดตัดได้เลยเนี่ย
ต้องรดน้ำ
ตัด
โอ้
อืม
นี่ครับเห็ดที่เราซื้อกินนะครับตามตลาดเนี่ยนะครับ
เออที่เขาซื้อกินตามตลาดเนี่ย
อ่า
เราก็เก็บได้นี่ก็ได้วันละ
อันนี้ก็เป็นโรงเห็ดนะครับที่แกเห็ดไว้อันนี้คือเราต้องคุมแสงแดดแม่นป่ะพี่
ก็มันต้องเห็ดขอนขาวต้องการความร้อนความอบอ้าว
อ่าความร้อนความอบอ้าว
เห็ดถึงจะออกดีแต่เห็ดนางฟ้าจะชอบอากาศหนาวเย็น
อ่า อืม
ถึงถึงก็ออก
อันนี้ต้องคุมไว้ให้มันฮ้อน
มันมันจะ คุมให้มันอบอ้าวให้มันร้อน
เออให้มันร้อนให้มันอบเอา
นี่ก็เก็บได้
ให้มันฮ้อนเอาฮ้อนเอาเลย
นี่ก็เก็บได้วันสี่ห้าโลนะเนี่ย
ร้อน ร้อนอ้าวนี่คือแบบว่าร้อนแบบออกไปนะใช่ไหมครับเอาพามพาม <laughs> นะครับอันนี้คือเก็บได้แล้วป่ะพี่นี่แบบนี้นี่
เก็บได้เออเก็บได้แล้วเนี่ย
เก็บเก็บได้แล้ว
เท่าเหรียญสิบเหรียญห้าเก็บได้เลย
อ๋อสวยแล้วอันนี้ถือว่าสวยป่ะครับ
สวยสวยมากแบบมีเห็ดสวย
โอ้ <laughs> หัวตำคาน
โอ้ได้อยู่เนี่ยนะห้าหกโลได้นะเนี่ย
มือหนึ่งต่อวันครับ
ต่อวัน
ทำไมกลางคืนไม่เก็บกลางคืนด้วยพี่
เก็บเก็บทั้งกลางคืนกลางวัน
กลางคืน เอาเป็นเป็นเป็นอย่างต้องเก็บกลางคืนครับ
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็จะมันก็จะออกตอนกลางคืน
อ๋ออันอัน
อืม
คืออันที่เราตัดไปนะมันจะออกตอนกลางคืนบ่
ไม่ไอ้ไอ้ที่มันรอรอที่จะโต
อ๋ออันที่อันที่มันรอตัวแบบเนี้ย
รอ อืมถ้าถ้าเราปล่อยมันก็จะบานมันจะแก่เกิน
มันก็จะออกนะ อ๋อก็คือต้องมาเก็บตอนคืนด้วยตอนเช้าด้วยบ่
กลางคืนด้วยตอนเย็นด้วย
ตอนเย็นด้วยตอนคืนด้วยแล้วแบบที่เอาละแล้วอันที่ตัดออกไปนี่นะพี่มันสิเกิดขึ้นอีกบ่ถ้าถ้าเราตัดไปแบบนี้
มันก็มันก็พักหน้าสักหน่อยมันก็จะออกเชื้อมาใหม่
อ๋อ
ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
อันนี้ครับอันนี้ก็อืมกำลังสวยนะครับนี่
โลละร้อยยี่สิบ
โลละร้อยยี่สิบขายส่ง
ขายส่ง
ขายปีกล่ะ
ขายปลีกก็เขาก็ทำเป็นจานเป็นจานจานละห้าสิบสามสิบ
อ๋อเราขาย
เราขายส่งไปเลย
เราปลูกเห็ดแต่ไปขายปีกขายปีกไก่อย่างเงี้ยป่ะ
ขายเห็ดนี่แหละเนี่ยมันเก็บได้แล้วนะเนี่ย
เอาแต่อันนี้นี่นี่
ถ้าขยันหน่อยก็เก็บได้วันละสามครั้ง
แต่อันนี้สวยสวยนะครับตัวนี้สวย
คือคือเห็ดมัน เห็ดมันไม่เราก็ดูว่าเห็ดมันพอกิน
อันนี้ โอ้แต่ว่าอันนี้เก็บได้แล้วเนี่ยพี่
โอ้เก็บได้
ประมาณนี่เบิร์ดอันนี้ก็ประมาณโลห้าโลแหละคือเจ้าเบ้าแหละครับ
สี่ห้าโลได้ได้อยู่ห้าหกร้อยบาท
ครับอันนี้ดิอันนี้คือเป็นเบี้ยอย่างครับอันนี้
ไอ้ชะอม
ชะอมนะครับชะอมก็มีนะครับ
อม ชะอมแล้วก็ปลูกเป็นแนวรั้วชะอมนี่
นี่ อันนี้คือก้อนเห็ดเอ่อที่เขา
ชะอมนี่คือปลูกเป็นรั้ว
ชะอมปลูกเป็นรั้วใช่ไหมครับปลูกแทนเป็นรั้วอันนี้คือก้อนเห็ดนะครับที่
อืม รั้วกินได้
เขาสั่งมาเลยคือถ้ามันคือได้เชื้อแล้วก็คือเปิดปากเลยเนี่ย
อ่าเชื้อเชื้อเดินแล้วก็
เชื้อเดิน
ไอเห็ดมันก็จะออกมาจากเนี่ยโผล่
อ่าแล้วเราเฮาสิฮู้จะไหนว่าเชื้อเดินไม่เดิน
ก็มันขาวเต็มถุงอ่ะก็แสดงว่าเชื้อเดินดี
อ๋อ ให้มันเป็นสีขาวเต็มถุง
อ่าขาวนี่คือเชื้อเห็ดขาวๆนี่
อ๋อ
เต็มถุงจนถึงก้นเนี่ย
ถึงก้นนี้
แสดงว่าเชื้อเห็ดเดินดีเดี๋ยวก็
เออ
เดี๋ยวก็ออกเป็นเห็ด
เออออกเป็นเห็ดเป็นดอกเป็นดอกเห็ดอ่าครับ
เป็นดอก
โอเคครับเดี๋ยว เรากลับมาเมืองอันนี้คือเชื้อยังไม่เดิน
อันนี้เดินสุดแล้วรอรอวันเกิดรอวันครบกำหนดสี่สิบห้าวัน
รอรอ ต้องรอ
รอรอ
รอเชื้อเดินนี่
รอเชื้อเดินรอรอเห็ดมันออก
นี่ เชื้อ คือเชื้อมันเดินเนี่ยใช้เวลาจักมือ
สี่สิบห้าวันนี้เนาะ
สี่สิบห้าวันประมาณนี้บ่ครับเอ่อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย
ประมาณนี้ ต้องต้องถาม
เออ
ไอ้เจ้าของเห็ดเจ้าของก้อน
อันนี้ก็คือสี่สิบห้าวันเนี่ยคือเชื้อเดินเต็มมันจะขาวหมด แล้วเราก็จะเอาออกแบบนี้บ่
แล้วก็รอเปิดเปิดหน้ารอเปิด
อันนี้อันนี้มันเปิดเองบ่นี่หรือเขาอุดมา
เขาเอ้ยมันเปิดเองก็ได้
อ๋อ
มันไม่เป็นไรมันเปิดก็เปิด อันนี้อุดไว้คือ เราป้องกันแมลงป้องกัน
อ๋อ อันนี้ก็คืออันนี้ได้จากมือแล้วประมาณนี้ตั้งแต่เราสั่งมา
เพิ่งเอามาลงวันนี้
อ๋อ
คือ
อ๋ออันนี้สักกะโลง
คือ คือเชื้อเดินสุดถุงนี้เขาค่อยมาส่งเราเรารอเก็บเลย
อ๋อ บอบออ๋อคือเขาทำเสร็จ
เออ ทำเสร็จ
มันจะเป็นสีน้ำตาลเป็นดินแม่นเปล่าครับ
อ่าเป็นดินเป็นขี้เลื่อยเนี่ยเป็น
อ่า เป็นดินเป็นขี้เลื่อยแบบนี้ก็คือเขาคือเขาก็รอให้มันขาวทั้งถุง
หยอดเชื้อ อ่า
แล้วเขาถึงเอามาส่งเรา
อ่าเราพร้อมเก็บเลย
เราพร้อมเก็บเลยนี่ครับ
รอรอเก็บเลย
ครับถ้าใครสนใจเห็ดนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับหรือว่าทักมาก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นหรือว่าผมจะขึ้นอ่า เฟซบุ๊ก ของเพื่อนนะครับที่ ขายเห็ดนะครับจำหน่ายเห็ดหัวเชื้อแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องโครงเรื่องการปลูกนี่เดี๋ยวก็ ได้คำปรึกษาจากเพื่อนผมเลยเพราะว่าเขาก็ทำโรงเห็ดเหมือนกันนะครับ อันนี้ประมาณกี่ก้อนครับพี่วัดครับ
สองพัน
นี่สุดนี่นะครับ
สองพันต้น เนี่ยโรงเรือนก็มาทำช่วยกัน
นี่ โรงเรือนเออเขาเรียกว่าโรงโรงเห็ดเนาะโรงเรือนเห็ดนะครับนี่แบบนี้
เราทำเราต้องทำแบบช่วยกันเราเราไม่ไม่จ้าง
นี่นี่ครับ
ไม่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 ต้องใช้ค่าแรง
สองสองฝั่งนี้นี่สองพันก้อนแม่นป่ะพี่สองพันก้อนความยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
สองพัน ประมาณ
สิบ สิบเมตรฮอดอยู่ป่ะ
ประมาณ น่าจะเจ็ดแปดเมตรไหมแปด
เจ็ดแปดเมตรเออไม่ถึงสิบประมาณนี้นะครับสองพันก้อนส่วนโรงเรือนก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าพลาสติก
พลาสติกใสแล้วก็แสลม
พลาสติกใสแล้วก็สแลมดำนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นไม้
แล้วเราก็เอาฟาง ฟางใส่อีกฟาง
เอาฟางใส่หรือว่าเอาอย่างคุมได้อีกปะ
เอาฟางคลุมไหม
เอาฟางแล้วก็สแลมคุมอีกที
มันจะได้
ครับให้มันมืด แล้วก็เป็นพลาสติกพลาสติกดำ
ให้มัน
แม่นป่ะครับเออให้มันมืดให้มันร้อนเอาให้มันอบอ้าวนะครับเห็ดจะออกดีแม่นป่ะครับ
ถ้าโอเป้าเห็ดจะออกดีออกดีมาก
อ๋อ ออกดีมาก แล้วของเจ้าเดี๋ยวมีมีเห็ดขอนขาวบ่หรือว่ามีเห็ดนางฟ้าอยู่บ่
ของเฮา เลี้ยงไก่ไข่ของเรา
อ๋อเป็นเลี้ยงไก่ไข่อ๋อ
อืม
แต่ของแกมาทางเห็ดเนาะ ทางเห็ดกับปลูกผัก
อืมเฮาก็
เออของแกมันเพราะของแกเน้นเห็ดกับปลูกผักแม่นป่ะครับ
ของเราเน้นกล้วย
ของของของเจ้าเดี๋ยว
เน้นกล้วย
กล้วย
ปลูกกล้วยกับไม้ผล
อ๋อไม้ผลอันนี้ก็เป็นแบบเบี้ยนะครับมี มะม่วงอันนี้มีมะม่วงอันนี้มะเขือเนาะอันนี้พริกบ่ครับอันนี้ พริก มะฮุ่ง เนี่ยก็สิเป็นมะฮุ่งเป็นอันนั้นเดี๋ยวพี่ตัวนั้น
ยางนา
อันนี้ยางนาบ่เลย
อืมอันนั้นพะยูง
อันนี้บ่ยางนา
ยางนา
อันนี้คือยางนานะครับ
อันนี้ต้นใหญ่ๆสูงๆ
อืม
สามสิบสี่อันนี้พะยูง
อันนี้เดี๋ยวครับ อันนี้ต้นพยุง อันที่เมาแล้วเดินโซเซต้องมีไหมอันนี้ไว้แม่นบ่ครับ
พะยูง
พาม <laughs> อันนี้อันนี้ก็สิเป็นเอ่อไม้ไผ่
ไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงที่มันอ่อนนอบ่ครับ
อ่าที่ออกหนอที่
อันนี้ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูด แล้วก็มีอันนั้นไอ
แคดอกแค
ดอกแค่ ดอกแค่นะ อันนี้เลยครับ
สักทองมัน
อันนี้เป็นไม้สักทอง เป็นไม้ยืนต้นสักทองนะ
อืม ที่ไว้ทำบ้านสวย
นี่สักทองนะครับ อันนี้เลยครับอันนี้ก็มะฮุ่งคือกัน
ๆมะฮุ่ง
สมมติแก่ซีเน้นพักนะครับพอพี่เพนเป็นซีเน้นพักเป็นธนัดปลูก
ไม่
อันนี้ผักแพรว
ไม่ใช่ขนาดปลูกแล้วเราเราก็ทำไปเรื่อยๆ
เออทำ
ทำ
ทำทำทำแบบทำเหมือนช่างไม้ใช่ไหมครับทำเหมือนช่างไม้
ทำ
ทำไปเรื่อย
ทำเรื่อยๆอ่ะไม่รีบอ่ะทำ
เออทำ ทำเหมือนช่างไม้
คือถ้าเรารีบอ่ะเราต้องไปจ้างแรงงานมันมันก็ไม่คุ้มกันแล้ว
อ่า
เราทำงานภาคการเกษตร
คือคือเราทำไปเรื่อยเก็บกินไปเรื่อย
อ่าทำไปปลูกไปแล้วก็ ปลูกวันละต้นเนี่ยปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้าต้นแล้วต้นไม้
นะฮะ
ก็ถือไปเยอะแล้วไม่ไม่จำเป็นต้อง ไปจ้างแรงงานให้เปลืองค่าแรงหรอก
ครับ
เราก็ช่วยช่วยกันปลูก
อันนี้พี่เพนนะครับพี่เพนนี่มาแล้วครับเจ้าของ เอ่อโคกหนองนา
โคกปันสุขค่ะ
โคกปันสุขโมเดลนี่กับพี่แจ็คซุมเจ้าเป็นไอ้น้องกันบ่
แม่นจ้ะ ถ้าเป็นไอ้น้องที่สนิทกับ
อ๋อเป็นไอ้น้องอ๋อไอ้น้องกันแล้ว
ไอ้น้องของ
อ๋ออันนั้นหลานว่ะหลานว่ะครับนอนนั่น
ร้านครับ
น้องน้องทรายน้องทราย
หลานหลาน อ๋อน้องชาย เบาๆด้วยแจ็คด้วย เอาครับเดี๋ยว
มันทำเครื่องสาร
พักสักคราวนะครับเดี๋ยวการสิ เดี๋ยวพาไปชมใหม่
ไงเนี่ยทำไมเนอะ
เอ้ยตัวเด็กอีตัวเขาใหญ่นี่แห้งแบบ
บาท เวียมเซาลือลือได้ได้อืม
อันนั้นพูดแล้ว อ่าคืองามนะพวก
เวียมเซาลือ
มากับเป็นยากโล
อืมอ่าปะแนจังใหญ่กินเนี่ยทำไมเด้อ
ถนอมพร้อมเพียรกล้วยนะโอ้ยเสาแรง
อ่าบาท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 
มันยังไม่ได้ผือผสม
บาท บาท อ้าวโอ้ยแอบแอบถ่ายกันเฉยว่ะ
ภาษาอะไรพี่เจ้าบอก
ภาษาเขมรวันละคำครับ
เออเอา
อยาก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 รู้คำไหนเอา
ผู้สาวผู้สาวเจ้าคืองามแท้
กระมุมลอ
กระมุมละอ
แมนแปลว่าผู้สาวงามสมจอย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 ได้แค่นี้
เวลาเจ้าพ่อผู้สาวเนี่ยเจ้ามาเขาเจ้าบอก
บองสลังเนียง
บองสลังเนี่ยบองนี่คือพี่ใช่ไหม
ใช่เนียงคือสลังคำว่าสลังก็คือรัก
อ่าสลันเอ้ยอะไรนะ
สสลัง
สลัน
สลัง
สแลง
ลัง
แลง
โอ้ยไม่ได้ลิ้นไม่ได้
ส แลง
สลังสลัง
สแลง
เออสลังกับสลัง <laughs> บางสลังเนียง
ธรรมชาติที่แสนจะยิ่งใหญ่ เราเจอขุยมดดำนะครับ โอ้หาเมืองยากเด้อที่สิเป็นแบบนี้เป็นแบบ แบบเออแบบนี้แบบคือที่เห็นเนี่ย เอาไปเมือง น้องดอมซิดเบ็ดนะครับว่า คืออยู่ปะ คือว่าคือว่า มันสิไม่ได้ไปตลาดวะเนาะ
รอดูเลย
อันนี้กระชังกระชังนี้ไปถามกระชังนี้ไปถามมาแล้วเนาะก็คือแก่เลี้ยงหอยพวกหอยเชอรี่หอย ปังหอยขม แม่นบ่ ก็เป็นอย่างคือเฮาคือบ่ไปอยู่ฝั่งพูดล่ะเออฝั่งนี้ละ ฝั่งนี้ละฝั่งนี้ละ เฮาจึงนึกไปฝั่งพุ้นเอาฝั่งนี้นึกไปฝั่งพุ้น เอา เอา มาดเสีย
ตายนะ
เอาไม่เอาไม่เอาตั้งใจตั้งใจมาดเสียน ฟันปะเนี่ยป่าสวาย
โอ้เราก็ ปลาไม่ได้กินเหยื่อ
เฮาไปเจออะไรนะปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ครับอยู่สระแรกนะครับเออเราจะเอาเราจะ
เราจะได้ไปซื้อปลาตลาดมากิน
เราจะเอามันให้ได้อะขึ้นมากินให้ได้นะครับปลาคอใหญ่นะครับ แล้วก็นี่ เป็นช่างเสื่อมเล็กดีดีอยากเป็นนักล่าลงทุนซื้อเอ็นไหมเนี่ย
พอแล้วเปลือง
เออเฮาก็สิทำการยิงเอานะครับ อันนี้คือ
เอามาแม่ลูกมัน
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ยิงไปเลย
ครับเห็นไหมครับเซียนเซียนเพิ่นกระเจ้าครับมือนี้ อะไรนะฟาร์ม สงสัยอะไรนะวันนี้
สงสัยจะได้ซื้อปลาตลาดกินได้ละ
ช่วงนี้ต้องแบบเงียบหน่อยนะครับเพราะว่า เฮาสิมาจอบมัน โอ้โหคือซีเมนต์แถวฟาร์ม
โอ้โห
ไม่ลงไปอีก
ถึงไม่ใช่ทหารเก่านะพี่
เสก ลองเงียบไปนะครับ เพราะปลามันจะบอด
ลองเทสดูซิ โอ้มันตกว่ะ
มันไกลเกินลงไปอีก นะครับบทสรุปตอนสุดท้ายนะครับนี่ครับโอ้กับแก้มเยอะแยะมากมายครับ
ตั้งใจมา
โคกนา โคกหนองนาที่นี่นะฮะเออคือ นี่เรามาดูเชฟของเรานะครับคนป่าคนป่าหากินแบบป่าป่า เป็นไงเชฟเชฟเชฟมาตรงไฟหน่อย
น้อยน้อยใจเราเอากินน้ำส้มเลย
โอ้เชฟทำไมก่อกองไฟสองกองอย่างเงี้ย
สองกองเพราะว่าเพราะว่าเรามีสัตว์ป่าหลายอย่างครับ
โอ้อะไรอย่างเช่น
หมูป่า
หมูป่าอ๋อ อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้คือ
หมูป่าครับหมูป่า
หมูป่าหรือหมูหรือซี่โครงหมูที่โลตัส
ไม่ครับซี่โครงหมูป่าครับ ผมไปล่ามา
มันก็จะเป็นดิ้วอย่างนี้เหรอ
ใช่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 
ไหนไหน เชฟลองลองถือเนี่ยเออถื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 ออย่างนี้เออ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  มึงไม่เหมือนคนมึงไม่เหมือนคนป่ามึงเหมือนคนบ้า เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้ดูนะครับ โคกปันสุขโมเดลจะมาถ่ายให้เต็มรูปแบบเลยนะครับแล้วก็ จะมาถ่ายอะไรเยอะแยะแต่ตอนนี้คือมาแบบ
มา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 ลอง
มาแบบมาลองมาจับจูดเออมาทดสอบดูว่ามีอะไรอะไรบ้างคือมาเก็บข้อมูลแค่นิดนึงนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ฮัลโหลฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเอออยู่ไหน
อันอันเชฟมาแบงเชฟมาแบงไอเนี่ย
บ๊ายบายจบสำนี้แหละให้ฝากอะไรถึงแฟนเพลงหน่อย
สวัสดีครับ
ฝากอะไรถึงแฟนเพลงหน่อยเพื่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอกเขาว่าอยากกินข้าว
พี่เพนพี่เพนฝากฝากฝากนะครับ
ฝากโคกปันสุข
ไม่ไม่ไม่ฝากฝากนะครับเดี๋ยวผมไปเที่ยว
ฝากเอาโยนลงโอ่งไว้เออฝากเอาโยนลงโอ่งเออ
เอาพี่เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาทำให้อันนี้เรามา
ได้เดี๋ยวมา
มาดูทำเล
จะพาปลูกต้นไม้
ครับ ผมมือผมด้านนะจับเสียมไม่ได้
ไม่เป็นไรหน้าเจ้าของนาด้าน
ฝากฝากฝากอะไรพี่
ฝาก
ฝากตัวนั้นฝากตัวนั้น
โคกนาขวัญโมเดลด้วย
เดี๋ยวฝากโคกนาขวัญโมเดลครับ
อะไรนะพูดใหม่พูดช้าๆชัดๆหน่อย
โคกนาขวัญ โคกนาขวัญโมเดล เดี๋ยวเดี๋ยวคอย
พี่ต้องพี่ต้องฝากอะไรอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยติดตามโคกนาขวัญโมเดล
โคกนาขวัญ
พี่ต้อง
ครับผม
ฝากอะไรไหม
ไม่มีไม่มีฝากครับ
ไอ้แจ็คครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับโคกหนองนาโมเดล ในช่องทางเลยว่าเดินตามเอาเดินตามเดินตาม
เพจเพจโคกปันสุขโมเดลนะคะ
โคกปันสุขโมเดลนะครับ
แม่นเดินตามรอยอันนั้นได้เดินตามรอยเมีย
บ๊ายบาย
แก้วนี่แดงคนนัก